สวัสดีนักลงทุนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 5 เดือนเมษายนอย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับใครชอบเทรดสดใครชอบที่จะเทรดแบบว่าไม่ต้องเฝ้ากราฟนะครับยังไงเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจคูเปาห้องซิก VP อาจารย์พี่หมีนะครับตอนนี้อาจารย์พี่หมีมีการเปิดในส่วนของตัวคอร์สเรียนออนไลน์แล้วนะครับนักทุนโดยจะใช้ระยะเวลาการเรียนเนี่ย4ครั้งก็คือตลอดทั้งเดือนหน้าที่จะถึงนี้เลยนะครับตอนนี้เปิดให้เข้าจองแล้วนะครับใครที่สนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวค่าเรียนตลอดคอร์สก็890 บาทเท่านั้นครับ VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับโดยในส่วนของตัวสกุลเงิน EUR และ US ดอลลาร์เนี่ยยังคงใกล้ชิดติดกันนะครับสะท้อนให้เราเห็นเลยว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้เลือกหน้าอย่างชัดเจนนะครับก็ต้องจับตาดูกันต่อไปราคาทองคำในช่วงเช้านี้นะครับนักลงทุนเรียกได้เลยว่าเล่นเอาผมตกใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ายิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเปิดกระโดดกลับขึ้นมานะครับคือสูงมากครับทุกท่านตอนนี้เนี่ยเปิดกระโดดขึ้นมาอยู่ที่ระดับบริเวณประมาณ 1.7 กว่าๆนะครับพอ 1.7 กว่าๆตรงนี้แล้วยังไงครับคุณตัวของราคาทองคำเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปิดแก็บลงแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ายิวพันธบัตรรัฐบาลหลังจากที่กระโดดแก็บขึ้นมาอยู่บริเวณประมาณ 1.720% เนี่ย แล้วเขาก็มีการย้อนกลับลงไปทุกท่านมีการปรับตัวอ่อนค่าลงไปเหลือระดับประมาณ 1.700 นะครับ ก่อนที่ในแท่งปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มมีเป็นแท่งเขียวๆขึ้นมาบ้างตัวนี้ก็เลยนะครับสร้างแรงหนุนให้กับตัวของทองคำทำให้ราคาเนี่ยยังไม่ได้ร่วงแต่อย่างใดครับก็ถือว่าจะต้องจับตากันต่อไปนะครับนักลงทุนเพราะว่าสภาพคล่องในช่วงเช้านี้แล้วก็วันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับสืบเนื่องจากว่าเป็นวัน Easter Monday ตลาดยุโรปเนี่ยก็จะยังคงปิดทำการอยู่นะครับตามที่สำนักข่าวได้แจ้งมาครับทางด้านของตัว FX Street นะครับได้ให้ในส่วนของตัวแนวโน้มและก็มุมมองไว้แบบนี้ครับตัวของทองคำเนี่ยแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,747 เนี่ยยังมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับตามหลักของเทคนิคครับที่นักวิเคราะห์ได้ให้มาแต่จะเป็นในกรณีที่ว่าตัวของทองคำนะฮะถ้าหากว่าสามารถยืนเหนือบริเวณ 1,730 ได้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันแล้วนะครับว่าทองคำจะสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ 1,730 ได้หรือไม่หากว่ายืนได้โอกาสที่จะขึ้นไปนะครับบริเวณโซน 1,740 ถึง 1,747 เรียกได้ว่ามีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดสวัสดีครับ